Entertainment การตั้งค่าความบันเทิง การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน แตะไอคอนบลูทูธเลือกเชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่ เพื่อค้นหาสมาร์ทโฟนที่ต้องการเชื่อมต่อ เลือกอุปกรณ์ที่ต้องการ เลือกอนุญาตเพื่อเชื่อมต่อ หน้าจอแสดงสถานะเชื่อมต่อแล้ว การปรับระดับเสียงภายในห้องโดยสาร แตะปุ่มไอคอนลำโพง หน้าจอจะแสดงระบบเสียงทั้งหมด เลือกปรับระดับเสียงได้ตามต้องการ การใช้ App Center แตะปุ่มไอคอน App Center แตะเลือกแอปพลิเคชันที่ต้องการใช้งาน